น้ำมันพรายผีเป็นของอาถรรพ์เป็นสุดยอดของมนต์ดำสายล่างที่เข้มขลังและน่ากลัวที่สุดแต่รู้หรือไม่ว่ายังมีพลังอำนาจอีกมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่กับผมแมนนี่แบล็กจาก The Sack Team ในรายการปลุกตำนานสานต่อความขลังและอาถรรพ์ อี พี สิบสี่ ในวันนี้ผมจะพาพวกคุณไปรู้จักกับของอาถรรพ์น้ำมันพรายผีเรื่องราวความเป็นมาจะเป็นยังไงถ้าทุกคนพร้อมแล้วมารับชมรับฟังไปพร้อมกันได้เลยครับ น้ำมันพรายคือน้ำมันที่ได้มาด้วยการใช้เทียนลนจากศพของหญิงตายทั้งกลมผู้ที่สามารถลนน้ำมันพรายมาได้จะต้องเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมทางไสยศาสตร์แก่กล้าเพราะจะต้องเผชิญกับความน่าเกลียดน่ากลัวความสยดสยองอย่างถึงที่สุดหรืออาจเผชิญกับอิทธิฤทธิ์ของวิญญาณผีตายทั้งกลมได้ทุกเมื่อหากไม่มีวิชาอาคมเข้มขลังและมีจิตใจที่มั่นคงอย่างแท้จริงมีสิทธิ์เสียสติเพราะความสยดสยองจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากการทำพิธีอาจทำให้รู้สึกตื่นตระหนกสุดขีดกลายเป็นคนวิกลจริตฟั่นเฟืองหรืออาจถึงตายได้ง่ายๆซึ่งพลังอำนาจของน้ำมันพรายคือหากเอาน้ำมันพรายไปแตะต้องสัมผัสถูกเนื้อของผู้ใดจะทำให้ผู้นั้นเกิดความลุ่มหลงรักใคร่ในผู้เป็นเจ้าของน้ำมันพรายอย่างไร้สติมีอาการเพ้อคลั่งประหนึ่งคนบ้าต้องสมสารไปหาเจ้าของน้ำมันพรายเพื่อให้เขาเชยชมไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนและเป็นที่น่าเศร้าเสียอย่างยิ่งเพราะผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นจะกลายเป็นคนสติฟั่นเฟืองคุ้มดีคุ้มร้ายไปชั่วชีวิตและการถอนฤทธิ์น้ำมันพรายให้ออกไปจากตัวนั้นกระทำได้ยากยิ่งหรืออาจจะไม่ได้เลยหากผู้ถอนไม่มีจิตตานุภาพที่แก่กล้าจริงๆได้มีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงและได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมากมีบทสัมภาษณ์จากสื่อช่องหนึ่งกล่าวถึงศิลปินคนหนึ่งเกี่ยวกับประสบการณ์สุดหลอนกับการใช้น้ำมันพรายผีหวังให้แฟนรักแฟนหลงแต่รู้สึกเหมือนจิตเสื่อมจิตเริ่มถดถอยมีความรู้สึกมึนงงอยู่ตลอดเวลาคลับคล้ายคลับคลาว่ามีวิญญาณมาตามติดตลอดเวลาซึ่งท้ายที่สุดศิลปินคนดังกล่าวก็ต้องทำบุญเพื่อเสริมบุญเสริมกุศลเพื่อให้รอดพ้นจากอันตรายน้ำมันพรายผีในครั้งนี้กล่าวโดยสรุปน้ำมันพรายผีเป็นสุดยอดของอาถรรพ์ที่มีพลังอำนาจที่น่ากลัวหากผู้ใดถูกน้ำมันพรายจะทำให้ผู้นั้นเกิดความลุ่มหลง รักใคร่ในผู้เป็นเจ้าของน้ำมันพายอย่างไร้สติ ซึ่งถ้าหากโดนน้ำมันพายผีเล่นงานเข้าให้แล้ว ก็ยากมากที่จะถอนฤทธิ์น้ำมันพายออกไปได้ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ประวัติที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ อยากให้ทุกคนลองคิดลองคาดเดากันดูนะครับว่า จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเกม Home Sweet Home Online มากน้อยแค่ไหน ติดตามดูไว้ให้ดีๆ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้เยอะๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุด Exclusive จากทาง Home Sweet Home Online ที่จะมีมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับวันนี้ผมแมนนี่แบล็กจาก The Sack Team ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ